สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราบันทึกฐานข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการบันทึกรายการค้าต่างๆ และออกรายงานหรือ Entry Transaction ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การบันทึกรายการค้าในระบบขายเป็นการขายเชื่อสินค้านะคะ รายการรายละเอียดจะเป็นรายการวันที่ สอง มกราคม ขายเชื่อเครื่องวัดความดันเครื่องละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จำนวน สอง เครื่อง ให้กับบริษัทมีนบุรีการแพทย์จำกัด โดยออกใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับศูนย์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 สอง เราจะมาคีย์ในโปรแกรมกันเลยนะคะ ให้เข้าไปที่ระบบขายค่ะ คลิกปุ่ม Workflow ด้านบน แล้วเราก็เลือกเอกสารที่เราจะบันทึกจาก Case Study ข้อนี้เป็นการคีย์ invoice ขาย โดยที่ไม่ทำ Quotation หรือ Sale Order ทราบได้อย่างไร เพราะเราเพิ่มเพิ่งเข้ามาใช้งานโปรแกรมเป็นวันที่ หนึ่ง เดือนหนึ่ง ปี ห้าเก้า และในรายการค้าเริ่มแรกสุดคือวันที่ สอง มกราคมนี้ค่ะ และรายการก็ไม่ได้มีการแจ้งว่ามี sale order ที่ค้างมาจากระบบก่อน ไม่มี quotation ที่ค้างมาจากระบบก่อน เพราะฉะนั้นเคสนี้จะตรงกับ flow แบบที่หนึ่งนะคะ คือการบันทึก Start ที่ invoice ขายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเข้าที่เอกสารที่เป็นรูป invoice ขายสินค้านะคะ เมื่อเข้าไปแล้วจะมี สอง เมนูให้เลือกคือ หนึ่งจุดหนึ่ง คือการขายสด เอกสารนี้ได้ที่ได้เมื่อเราคีย์ขายสินค้า ขายสินค้าขายสดคือใบกำกับภาษีทับใบส่งของทับใบเสร็จรับเงิน ถ้าเห็นว่ามีคำว่าใบเสร็จรับเงินแสดงว่าได้รับชำระหนี้เลย ส่วนแบบที่สองคือการขายเชื่อ วงเล็บ ขาย ขายเอกสารที่ได้จะชื่อว่าใบกำกับภาษีทับใบส่งของทับใบแจ้งหนี้ค่ะ เราจะเลือกเข้าทำงานที่ หนึ่งจุดสอง เป็นการขายเชื่อสินค้าค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าจอนี้จะมีชื่อสาขาในที่นี้ เราทำงานที่สำนักงานใหญ่ และเล่มของการขายเชื่อสินค้า ซึ่งเราจะใช้เล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ แล้วคลิกโอเคนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วจะต้องมีเอกสารอยู่หนึ่งรายการค่ะ เอกสารนี้ก็คือเอกสารที่เราคีย์ตอนที่บันทึกยอดยศมาต้นงวด ในที่นี้เราจะเพิ่มนะคะ กดปุ่ม เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เอกสารที่บริษัทเป็นผู้จัดทำ เราจะไม่ใส่เลขที่และเลขที่อ้างอิง แต่จะให้โปรแกรม Running ให้อัตโนมัติค่ะ แต่ถ้าเป็นเอกสารที่เราได้รับจากบริษัทหรือหน่วยงานอื่น เราจะเอาเลขที่อ้างอิงของเอกสารนั้นมาใส่ที่ช่องเลขที่อ้างอิงในโปรแกรม แต่ช่องเลขที่จะปล่อยไว้ให้โปรแกรม Running ให้ เพื่อเป็นการควบคุมเอกสารว่าได้รับมาครบถ้วนไม่ตกหล่นนะคะ ในที่นี้เป็น invoice ขายชื่อบริษัทเป็นผู้จัดทำเอกสารเอง เราจะให้โปรแกรม Running ให้ทั้งเลขที่และเลขที่อ้างอิงค่ะ เราจะมาใส่วันที่เอกสารนะคะ เป็น ศูนย์สอง ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ทับห้าเก้า มาที่บรรทัดลูกค้านะคะ ช่องแรกคือรหัสลูกค้า ช่องหลังคือชื่อย่อของลูกค้า ถ้าเราจำได้เราจะคีย์ก็ได้ หรือใส่จุด enter โปรแกรมจะไปค้นชื่อรายชื่อลูกค้านะคะ เออในที่นี้จะเป็นบริษัทมีนบุรีการแพทย์จำกัด กดปุ่ม Enter เลือกค่ะ โปรแกรมจะแสดงยอดหนี้ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มียอดหนี้ค่ะ เรากดปุ่มโอเคนะคะ เมื่อสักครู่โปรแกรมจะถามว่าใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษีด้วยหรือไม่ หมายถึงว่าที่ฐานข้อมูลลูกค้าเราเคยระบุไว้แล้วว่าลูกค้ารายนี้มีรหัสสาขาเป็นอะไร โปรแกรมจะดึงรหัสสาขาตรงนั้นมาบันทึกให้ใน invoice ขายใบนี้ค่ะ เพื่อแสดงในรายงานภาษีค่ะ เรากดปุ่ม Yes นะคะ สำหรับบรรทัดถัดมา มีการค้นเอกสาร Sale Order หรือไม่ ตามที่บอกนะคะว่ารายการนี้เราทำ invoice ขายโดยไม่เคยทำ Sale Order มาก่อน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องค้นนะคะ ลงมาที่ชนิด แวต โปรแกรมจะขึ้นชนิด แวต ให้เป็น หนึ่ง หรืออัตรา แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงกับที่เรากำหนดไว้ที่ฐานข้อมูลบริษัท ในที่นี้เป็น แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ลงมาที่รายการสินค้านะคะ ข้างล่างนี้คือการบันทึกรายการสินค้าที่จะทำการขายในครั้งนี้ คอลัมน์ P กับ F คือก็คือ P คือสินค้าย่อยที่เราจะบันทึกรายการขายและโชว์ในรายการ Stock Movement แต่ถ้าเป็น F หมายถึงชุดสินค้าซึ่งจะทำการเดินชุดสินค้ามาเพียงครั้งเดียว และภายในชุดประกอบด้วยสินค้าย่อยๆ ทำให้ผู้ใช้งานไม่ต้องบันทึกรายการสินค้าซ้ำนะคะ แต่ในที่นี้เราขายสินค้ารายการย่อยนะคะ เราใช้เป็นตัว P ค่ะ มาที่คอลัมน์ T ถ้าเราจำได้ว่า หนึ่ง คือสินค้าสำเร็จรูป เราใส่เลขหนึ่งได้เลยค่ะ หรือ คีย์ Enter คีย์จุด Enter นะคะ โปรแกรมจะค้นสินค้ามาให้เลือก เราเลือกเป็นสินค้าสำเร็จรูปกดปุ่ม Enter เลือกค่ะ ต่อมารหัสของสินค้า แต่ในโจทย์ไม่ได้บอกรหัสนะคะ บอกแค่ว่าสินค้าชื่อเครื่องวัดความดันให้คีย์เอ่อให้ใส่จุด Enter นะคะ เราเลือกเครื่องวัดความดัน กดปุ่มเลือกค่ะ แล้วไปที่คอลัมน์จำนวนนะคะ จำนวนที่ทำการขายคือสองเครื่อง โปรแกรมจะแสดงหน้าจอให้มีการระบุหน่วยนะคะ เนื่องจากโปรแกรมสามารถขายได้หลายหน่วย เช่นเครื่อง ในที่นี้เราจะขายเป็นเครื่องกดปุ่มโอเคนะคะ แล้วเราก็จะเห็นว่ามีราคาขายอยู่แล้ว ราคาขายนี้มาจากไหน โปรแกรมจะดึงมาจากราคาขายมาตรฐานที่เราเคยบันทึกไว้ที่ฐานข้อมูลสินค้านะคะ ของสินค้าเครื่องวัดความดัน แต่ในการขายจริง ราคาขายอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ เป็นไปได้ทั้งราคาเพิ่มและราคาลดลง ในที่นี้ราคาที่เราจะขายในครั้งนี้เป็นราคาหนึ่งพันห้าร้อยบาท ซึ่งตรงกับราคาขายมาตรฐานพอดี ดังนั้นเราก็ไม่ต้องแก้ไขตัวเลขค่ะ สำหรับการบันทึกรายการ invoice ขายเชื่อสินค้า รายการวันที่ สอง มกราคมมีรายละเอียดตามนี้นะคะ สังเกตดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างจะมีจำนวนสินค้านี้ หมายถึงจำนวนสินค้าทั้งหมดใน invoice ใบนี้ค่ะ ซึ่งเราขายสินค้าเพียงรายการเดียว แต่สินค้านี้จำนวน สอง หน่วย มูลค่าสินค้า สามพัน บาท ตรงนี้เป็นมูลค่าก่อนคิดแวตค่ะ ส่วนมูลค่าแวต มูลค่า วี เอ ที นะคะ จะอยู่ที่บรรทัดนี้ค่ะ มูลค่า สองร้อยสิบ บาท และโปรแกรมก็จะรวมยอดให้สุทธิเท่ากับ สามพันสองร้อยสิบ บาทค่ะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วเราจะต้องทำรายการเซฟนะคะ กดปุ่ม เอฟ สิบ เพื่อเซฟค่ะ เมื่อเรากดปุ่ม เอฟ สิบ เซฟ โปรแกรมจะทำการเชื่อมโยงนะคะ ไปยังระบบที่เกี่ยวข้อง ถ้าจำได้ก็คือมีทั้งระบบ Stock Inventory Control และระบบลูกหนี้ ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ระบบบัญชีแยกประเภท สำหรับการเชื่อมโยงไประบบบัญชีแยกประเภทเราจะเห็นได้ชัดเจนนะคะ เพราะโปรแกรมจะทำการบันทึกบัญชีให้เห็นหลังจากเซฟเสร็จนะคะ โปรแกรมจะแจ้งว่าจะทำการลงบัญชีที่ Voucher เลขที่ เอส ดี ห้าเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ และวันที่ Voucher หรือใบสำคัญก็จะเป็นวันที่เดียวกับ invoice ขายเชื่อใบนี้ค่ะ ส่วนแถบสีเทาตรงนี้คือรายละเอียดที่หัวข้อ Voucher ตัวนี้ค่ะ โดยโปรแกรมจะนำเลขที่อ้างอิงของ invoice และเลขและชื่อลูกหนี้ไปแสดงในหัวหัว Voucher ค่ะ เมื่อให้เราเพื่อให้เราสามารถ Trace back หรือจับคู่เอกสารของ Voucher กับ invoice ขายได้ง่ายดายและสะดวกนะคะสำหรับการบันทึกบัญชีนั้น โปรแกรมจะแสดงให้เห็นว่าจะบันทึกบัญชีตามนั้นนะคะ เดบิต ลูกหนี้การค้า รหัส หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม มูลค่า สามพันสองร้อยสิบ บาท เครดิต บัญชีขายเชื่อ รหัสนะคะ สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ยอดเงินห้า ยอดเงินนะคะ สามพัน บาท เครดิต บัญชีขาย รหัส สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ยอดเงิน สองร้อยสิบ บาท เมื่อเราดูรายละเอียดแล้ว เราจะกดปุ่ม เอฟ สิบ อีกครั้ง บันทึกนะคะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการพิมพ์รายการ invoice ในใบนี้หรือไม่ ซึ่งในการทำงานจริงเราจะพิมพ์ invoice นี้ เพราะเราต้องนำเอกสารนี้ไปพร้อมกับสินค้าค่ะ เราจะลองพิมพ์กันดูนะคะ กดปุ่ม Yes ค่ะ โปรแกรมจะให้เลือกแบบฟอร์มที่จะใช้ในการพิมพ์ ในที่นี้มีสอง มีแบบฟอร์มสองแบบนะคะ คือ invoice ขายเชื่อ ที่เป็นเอกสารต้นฉบับ และเป็นสำเนา ถ้าเราจะพิมพ์ครั้งแรก เราก็จะพิมพ์ต้นฉบับก่อนนะคะ คลิกปุ่มโอเคค่ะ สำหรับการออกแบบฟอร์มพิมพ์ และการระบุว่าใช้แบบฟอร์มพิมพ์อันใดนั้น จะอธิบายในหัวข้อการออกแบบฟอร์มพิมพ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในที่นี้จะพิมพ์ดูจอภาพค่ะ กดปุ่ม Print ค่ะ จะเห็นว่าเราจะได้เอกสารรูปร่างหน้าตาเป็นตามที่เห็นนี้เลยค่ะ ถ้าจะย่อนะคะ คลิกตรงปุ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเลือกเปอร์เซ็นต์ในการซูมนะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือ invoice ขายเชื่อ ซึ่งเราสามารถ สามารถพิมพ์ลงกระดาษเปล่าโดยไม่ต้องสั่งพิมพ์ฟอร์มมาจากโรงพิมพ์ได้เลยนะคะ แต่สังเกตไหมคะ ตรงนี้ยังไม่มีโลโก้ของบริษัท สำหรับวิธีการเพิ่มโลโก้ในแบบฟอร์มจะไปอธิบายในหัวข้อการออกแบบฟอร์มพิมพ์ค่ะ เมื่อเราดูรายการตาม invoice ขายตรวจสอบแล้วว่ารายละเอียดถูกต้องพร้อมที่จะส่งมอบให้ลูกค้าเราก็กดปุ่ม เอฟ สิบ นะคะ เพื่อจะออกจากหน้าจอการพิมพ์ค่ะ โปรแกรมจะกลับมาที่หน้าจอให้บันทึกรายการสินค้าค่ะ แต่เราไม่บันทึกรายการ invoice ขายเชื่อแล้ว เราก็จะกดปุ่ม Escape ออก โปรแกรมจะถามว่ายกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่ เรากดปุ่ม Yes ค่ะ เพราะว่าเราบันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว กลับมาที่รายการ invoice ขายเชื่อ จะเห็นว่ามี invoice มินบุรีการแพทย์เลขที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง เลขที่อ้างอิงนะคะ เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 สอง ซึ่งจะตรงกับ Case Study ค่ะ นั่นแสดงว่าเราบันทึกถูกต้อง invoice ใบนี้จะมีเลขที่อ้างอิงตรงกับที่ Case Study แจ้งมาค่ะ สังเกตอีกนะคะ ตรงคอลัมน์ P จะเป็นตัว I ค่ะ ตรงนี้หมายถึงว่ารายการ invoice นี้จะทำการบันทึกรายวันเป็นให้แล้วนะคะ ถ้าบันทึกรายการรายวันแล้ว จะเป็นตัว I สำหรับรายการบันทึกรายการ invoice ขายเชื่อ วันที่ สอง มกราคมก็เป็นอันเสร็จค่ะ เราก็กด Escape เพื่อออกจากเมนูค่ะ กดปุ่ม Cancel อีกทีเพื่อออกจากการเลือกเล่มเอกสารขายเชื่อค่ะ จะกลับมาที่เมนูหลักนะคะ เป็นการเสร็จการบันทึกรายการหัวข้อนี้นะคะ